เคยรู้สึกตะหงิดกับความสองมาตรฐานของสังคมไหมคะ บางคนทำสิ่งนี้ได้ แต่ว่าอีกคนทำไม่ได้ บางคนใส่เสื้อผ้าแบบนี้ได้ แต่อีกคนก็ไม่ควรใส่ หรือว่าบางคนเวลาทำผิด แต่คนก็มองว่าไม่ผิด เพราะมองว่าคนนั้นเป็นคนดี วันนี้นะคะไมค์ก็เลยอยากจะมาสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่าสองมาตรฐานและการเลือกปฏิบัติค่ะ What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว คำแรกนะคะก็น่าจะเป็นคำที่หลายๆ คนเคยได้ยิน เพราะว่าเป็นการแปลตรงตัวของคำว่าสองมาตรฐานเลย ซึ่งก็คือคำว่า double standard ซึ่งมันหมายถึงการปฏิบัติต่อคนอื่นไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมาจากความเชื่อของตัวเองหรือความชอบของตัวเองนะคะ ที่เราเลือกปฏิบัติกับคนอื่น ตัวอย่างเช่น A self-righteous person usually have a double standard towards people who have different beliefs from them. Again, not all of them, just the stuck-ups. ซึ่งมันแปลว่าส่วนมากคนที่มองว่าตัวเองเป็นคนดีเหนือคนอื่นนะคะ หลายๆ ครั้งเนี่ยมักจะใช้สองมาตรฐานกับคนที่ไม่ได้มีความเชื่อเหมือนเขานะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Unfortunately, we tend to favor those we like. So it might be hard to eradicate double standards in our society. ซึ่งมันแปลว่ามันน่าเสียดายเนาะที่เรามักจะสนับสนุนหรือชื่นชอบคนที่เราชอบไปแหละเพราะฉะนั้นยากที่เราจะกำจัดสองมาตรฐานในสังคมของเราคำต่อไปนะคะก็เป็นคำที่คนพูดบ่อยๆอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็คือคำว่า bias B I A S bias ซึ่งแปลว่าอคตินะคะ หรือว่าแปลว่าลำเอียงก็ได้ ซึ่งคนไทยอ่ะน่าจะใช้คำนี้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะ เวลาพูดว่าแบบเอ้ยคนนี้ bias ว่ะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการออกเสียงที่ถูกต้องนะคะคือ bias bias ซึ่งคำว่า bias เนี่ยมันเป็นได้ทั้ง noun หรือ verb นะคะ ซึ่งมาจะแชร์ตัวอย่างของสองอันเลย ตัวอย่างแรกในเวอร์ชัน noun นะคะ Many online news media in Thailand were accused of bias. Would you call it bias if they're just doing their job and stating the truth about what has been happening to the people? ซึ่งมันแปลว่ามีสำนักข่าวออนไลน์นะคะ ที่โดนกล่าวหาว่าลำเอียงนะคะ แต่ว่าคำถามก็คือพวกเขาลำเอียงจริงๆไหม ถ้าเขาทำงานของเขาอยู่เฉยๆแล้วก็พูดความจริงที่มันเกิดขึ้นกับประชาชน ทีนี้เนี่ยถ้าเป็น verb นะคะ มันจะสามารถแปลว่าอคติหรือว่าลำเอียงก็ได้จะอยู่ที่คำเชื่อมที่มันจะต่อมานะคะ เช่น Most television reporting is biased against the activists. ซึ่งแปลว่าสื่อโทรทัศน์นะคะ ส่วนมากเนี่ยจะอคติกับพวกนักกิจกรรมนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ Most television reporting is biased towards the government in power. ซึ่งแปลว่าสื่อโทรทัศน์ส่วนมากเนี่ยจะลำเอียงไปทางฝั่งรัฐบาลค่ะ คำต่อไปคำว่า favoritism ซึ่งคำนี้เนี่ยมันจะ derive หรือว่ามันมีที่มานะคะ มาจากคำว่า favorite ที่แปลว่าของโปรดของเรา ซึ่ง favoritism มันก็เลยแปลว่าอ่ะการที่เราเลือกปฏิบัติ ความลำเอียง การเล่นพรรคเล่นพวกนะคะ ตัวอย่างเช่น favoritism in the workplace is so annoying. Eventually those ass kissers get all the attention. มันแปลว่าการเลือกปฏิบัติในที่ทำงานเนี่ยมันน่ารำคาญมากๆเลย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่ขี้ประจบประแจงเนี่ยก็จะได้รับความสนใจไปหมดเลยรำคาญคำต่อไปค่ะ คำนี้ไมค์ก็ชอบมากและก็ชอบมาเสมอนะคะ คือคำว่า hypocrisy H Y P O C R I S Y hypocrisy ซึ่งมันมาจากคำว่า hypocrite นะคะ ที่มันแปลว่าคนที่เสแสร้งหรือว่าคนที่พูดอะไรย้อนแย้ง สำนวนที่ว่าปากว่าตาขยิบ มือถือสากปากถือศีลอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งคือพูดอย่างทำอย่างอะไรประมาณนี้ ตัวอย่างเช่น A former politician filed complaints to the police about a photo of a Thai beauty pageant stepping on the Thai flag. And his statement reeks of hypocrisy. If other people in power did this, he wouldn't even bat an eye. Like, come on. The irony and the hypocrisy. ย้อนแย้งว่ะ มันแปลว่าอดีตนักการเมืองนะคะ แจ้งตำรวจให้เอาผิดนางงามเรื่องรูปนะคะ ที่นางงามได้เหยียบบนธงชาติไทยค่ะ ซึ่งคำของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความย้อนแย้งมากๆเลย เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าคนอื่นที่มีอำนาจเนี่ยทำสิ่งเดียวกันเขาคงไม่โดนหรอก ไม่มีใครคงสนใจหรอก โอเค พวกเราก็ได้เรียนรู้ 4 คำหลักๆนะคะ คำแรกคำว่า double standard ที่แปลตรงตัวว่า 2 มาตรฐาน คำว่า bias ที่แปลว่าอคติ หรือว่าลำเอียงก็ได้นะคะ คำว่า favoritism ที่แปลว่าเราลำเอียง เราเลือกปฏิบัติกับคนที่เราชอบ แล้วก็คำสุดท้ายคือ hypocrisy ที่แปลว่าความย้อนแย้ง ปากว่าตาขยิบ มือถือสากปากถือศีล หรือพูดอย่างทำอย่างนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากจะเรียนรู้คำศัพท์ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ติดตามรายการ What's Up ในทุกวันอังคารในทุกช่องทางของ The Matter Podcast นะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว